มาค่ะ เราไปกันวันนี้ป๊าป๊าไปคนเดียว ปั่นไปคนเดียว ปั่นไปเมื่อวานเนี้ย ไปไม่ถึงไง มันไกล ไปกลับ 60 กิโลค่ะ ไปไม่ถึงป๊าป๊าวันนี้ก็คือฉันต้องไปให้ถึง ชวนเราไปอีกนะ แต่ว่าปวดก้นค่ะ ก็เลยไม่ไปดีกว่าวันนี้ วันนี้เราจะอยู่ที่หาดกัน อย่ามามาเอาโผล่เพราะมันไกลมากเลยลูก แล้วก็ถนนมันก็ทางมันไม่สวยนะ ท่านตะกุ้งมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะอยู่หาดกันเกือบทั้งวัน เดี๋ยวเราไปดูกัน ท่านตะกุ้งจะว่ายน้ำด้วยนะวันนี้ swimming นะ โอเคไหมคะ ไปกันเลย เจอกันที่หาดนะคะ เย้แล้วกางเต็นท์เสร็จแล้ว ขนาดสายแล้วนะคะ จะ 11 โมงแล้ว คนยังไม่มาเลยแต่ว่าอากาศดีมากเลย น้ำมันลดไง เมื่อคืนน้ำขึ้นน้ำมันลด แล้วมันก็เปียก ทรายเปียก แต่ว่าดีอยู่มันจะได้ไม่แบบ ไม่เข้าไปในเต็นท์เรานี่เต็นท์เราคนไม่ค่อยเยอะ เรามาที่คนไกลๆหน่อย ร้อนมากเลยค่ะวันนี้ลูกมาทำไว้เอามาอีกละ ร้อนมาก แต่ยังไม่ได้ดูอุณหภูมิเท่าไหร่วันนี้ อากาศเท่าไหร่ 23มั้ง23 24
ค่ะ
เล่นอยู่นี่แหละ จนหิวถึงจะกลับ แต่ว่าก็เอาผลไม้มาอยู่ ประมาณ2-3 ชั่วโมงเนาะประมาณ3 ชั่วโมงแหละคิดว่า
Papa ab.
ป้าป๋า
Weg.
ป้าป๋า geh weg allein เย้
คืออะไร จักอิหยัง
ไหนไป
แต่ว่าก็ยังมีหลายสูตร
ลมมากเล่นอยู่ไกลๆทางนี้ก็นอนนู่นเล่นอยู่ใกล้ๆโอ้อากาศ ก็แดดอยู่ก็ดีอยู่ แต่ก็ลมลมเมฆไม่แค่นี้แหละเมฆอยากให้มันร้อนกว่านี้ ถ้ามันไม่ลมเนี่ยมันจะดีเลยแหละ อันนี้มันลมมันเลยหนาวหนาวหนาวเย็นเย็นไหนล่ะ คนอยู่ไหน เล่นคนเดียวสวย คนไม่ค่อยเล่นเพราะมันเย็นน้ำเย็นเมื่อกี้ ลงไปแป๊บเดียวก็โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว ค่ะไปซื้อของนิดๆหน่อยๆกันเดินไปนะคะ เด็กก็อยากไปด้วย
เด็กดื้อ
<laughs> กินอะไรนิดหน่อยแล้วก็ไปต่อกันก่อน ไปซื้อของนิดหน่อยกัน ไปค่ะ ท่านตะกุ้งก็เดินเร็วแม่ก็เดินตามไม่ทันนะคะ กะว่ามาเดินเล่นด้วย แต่เดินเร็ว เดินเร็วเกิน
ไปทางนี้บ่เคยไป ไม่เคยไปเรือ
ตอนเขากลับเด็
เออกลับ
ตอนนั้นนะ
อืม
ลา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 ไปทะเล โอ้ยบ้านสีสวย ไปค่ะ ไปไกลแล้วพี่สาว แคบมากค่ะ ที่นี้แคบมากคนก็เยอะ ไปไหนก็ได้ไม่ได้ รู้อย่างนี้รอข้างนอกนะลูกเนาะ มาแล้วออกมาแล้วคนเยอะมาก ไอซ์เธอยังไม่กินข้าวเลยนะ เหรอลูก เอฟเบีย เลกะเลกะโอเค
ฝากเลยฝากเลยยังไม่ถือ
โอเคโอเค เย้ได้แล้ว FBI ได้แล้วค่ะมาม่าซื้อมาให้เมื่อกี้ มาตอนไปคนบ่มีพอดี
อืม
ยูฮ
ตอนูเท่าไก่ที่แรก
กินเร็วๆนะมันละลายนะลูกนะ ไปกันเลยกลับบ้านเดินเล่นก่อน อย่าพาส สวัสดีค่ะ รอท่านตะกุ้งนู่นท่านตะกุ้งวิ่งไปนะ เดี๋ยวนะท่านตะกุ้งไปเอา เปียซอย มาเฟเกเซนนั่นรอท่านตะกุ้งตรงนี้นะ
Warten.
อยู่ชัดเจน เที่ยงค่ะ กินข้าวอะไรไปซื้อของมาแล้วก็มากินอะไรก่อนมากินข้าวกัน มีขนมปัง
Handy spielen.
เนี่ยไม่เห็นนี่คือเปียเลย
Nimm auch essen Schokolade.
ว้าวช็อกโกแลตด้วยเหรอ
Was lecker.
แล้วเราก็จะไปหาดเหมือนเดิมวันนี้ร้อนที่สุดแล้ว28 29 องศา เดี๋ยวเราไปกันมันจะลมอีกไหม ลมแล้วทำให้ Wasser มันขาด Wasser โอเค รอทัตตะกุ้งกันเดี๋ยวออโต้ก็มาเนี่ยเดี๋ยวมาม่าต้องหลบไหมเนี่ย ถนนแคบๆไหมลูก
Out.
เสร็จแล้วมาเหมือนเดิม เล่นเหมือนเดิม น้ำเย็นนิดนึงเหมือนเดิม
บอกว่าทำไอ้ให้กินหน่อย อย่ากินโอ้ย
เนาะ ตัวใหญ่มากนะคะ
ป้าไอ
มานอนเล่นฟังเสียงคลื่น
อุ้ย ขอโทษ
มานอนเล่นฟังเสียงคลื่นซัด เด็กก็ไม่ยอมใส่หมวก
เอาแอดเปียไอ เอาไป แอดเปียไอ โอ้หนักมากเลยไอ
ว้า
ไฟคู่เสนะ
เตะฟุตบอลกับทันตะกุ้ง ลูกหนาวไม่เล่นละ ไม่เล่นน้ำแล้วหนาว วันนี้ท่านตะกุ้งไม่ได้นี่เลย ไม่ได้ลงน้ำเลย เดี๋ยวสักหน่อยก็กลับกันค่ะ อีกสักชั่วโมง อากาศดีนะ นั่งชิวๆอยู่ข้างบนได้อยู่ แต่ว่าถ้าลงน้ำมันก็คือหนาวอยู่ เย็นอยู่ รอตากเสื้อผ้าให้แห้งก่อนแล้วค่อยกลับกัน ชิลๆวันนี้เรากลับไปทำอะไรกินกันอีก กินยำอีกเหรอ ชอบ มาแล้ว <laughs> ได้ลูก เฮ้ย <laughs> ป๊าป๊าอยู่ข้างใน ป๊าป๊าอยู่ข้างใน เก่งจังเลย เก่งจังเลยลูก <laughs> วิ่งมาหามาม่าเหรอ ไปแล้วบอกว่า ป้าเปลี่ยนกางเกงเดียว อะเตะอีกลูกแล้วแล้ว เอาไม่เหรอ โอเค อุ้ย ชึบ นั่นล่ะ ไปไหน ดูนก <laughs> นกก็กลัว แม่ก็เตะซ้ายแม่เตะบอลเลย เหรอก็เก่งมาก เอาเราได้ แล้วเหรอโอเค ไปไกลเลยไปเอามา